สวัสดีครับ วันนี้ตี๋ปุญญ์สตอรี่นะครับนำภาพสวยๆงามๆของดอกไม้ ดอกกุหลาบในวันวาเลนไทน์มาให้ท่านได้รับชมกันนะครับผม กุหลาบงามๆนะครับกับพร้อมกับวันวาเลนไทน์นะครับ วันแห่งความรักที่หลายๆคนกำลังร่วมเฉลิมฉลองอยู่บน อยู่กันณตอนนี้นะครับ กุหลาบมีหลายสีหลายพันธุ์นะครับ ดอกนี้ก็สวย ดอกนั้นก็สวยนะครับ ดูดอกไหนก็สวยไปหมดนะครับ สวยทุกสีเลยนะครับ ตรงนี้มีอีกหลายๆสีเลยนะครับ บางดอกก็เบ่งบานเต็มที่นะครับ บางดอกก็กำลังจะเริ่มต้นเบ่งบานนะครับ เหมือนความรักของหลายๆคนนะครับ นะครับ ใครที่กำลังเริ่มปลูกต้นรักนะครับ ต้นรักที่กำลัง เริ่มใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นกุหลาบที่ยังไม่ขึ้นมาเป็นดอกนะครับ เป็นดอกตูมๆอยู่เนาะ ก็เปรียบเสมือนกับว่าความรักเริ่มต้นนะครับ ถ้าเบ่งบานเต็มที่ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอื่นเราก็ ไม่พูดถึงเนาะ ดอกที่เหี่ยวไป เราก็ไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะครับ เราก็พูดถึงความเบ่งบานที่สวยงามอย่างเต็มที่นะครับ บางคนอาจจะเปรียบเทียบนะครับ ความรักนะครับ เป็นแต่ละ ประเภทเนาะ รักแบบไหน กุหลาบสีอะไรนะครับ แล้วก็เลือกเอาตามใจชอบดีกว่านะครับ เราชอบสีไหนแบบไหนนะครับ อยากจะมอบให้กันทั้งสวนไปเลยก็ได้นะครับ เพราะเป็นความรักนะครับ พากันมาเที่ยวในดงกุหลาบนะครับ มา สัมผัสความงามของดอกกุหลาบที่อยู่กับต้นเลยนะครับ อาจจะดูแล้วสวยงามกว่ากุหลาบที่นำมาให้กันเป็นหนึ่งดอกก็ได้นะครับ หนึ่งดอกก็ความจริงหนึ่งดอกถ้ามันหาได้ก็เป็นความหมายความชื่นชมที่ดีๆต่อกันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ดอกเล็กๆสวยๆนะครับ ที่กำลังเบ่งบานนะครับ เปรียบเสมือนความรักของทุกๆคนที่มีความรักให้กับทุกๆคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรักแบบ คู่รักพ่อแม่ลูกหรือว่าคนในครอบครัวหรือเพื่อนมิตรสหายทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นเพื่อนรักกันนะครับ ก็สามารถให้ดอกกุหลาบกันได้นะครับ เพื่อแสดงถึงความรักกันณวันนี้นะครับผม เอาละครับทุกท่านครับ เราก็ยินดีด้วยกับคู่รักทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกคนรักกันนะครับ ก็ด้วยกุหลาบดอกงามในนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณ